สวัสดีครับมาพบกับรายการ reaction EP สามสิบเก้า นะครับผม รายการ reaction เป็นรายการที่เอาคลิปทั่วโลกทั่วโซเชียลทุกๆอย่างทุกตอนมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับฉันนะครับใครชื่นชอบรายการนี้เจอกันทุกวันศุกร์แบบนี้นะครับผม อย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับแล้วก็อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปไม่ได้เสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะขอรับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราฮะฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลามากๆไปดูกันดีกว่าฮะ ต้องไม่เสียเวลาไม่ใช่เหรอณต่อจากนี้มามามาไป ไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีอะไรหรือคลิปอะไรที่น่าสนใจและเป็นไฮไลท์ของนี้วันนี้บ้างครับไป เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปของผู้ชายคนหนึ่งกำลังทำอะไรกับสวนกับหญ้ากับอะไรอยู่สักอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้มีอะไรน่าสนใจและมีไฮไลท์ในนี้บ้างครับไป จะตีทำไมแล้วก็อยู่ในที่เดียวกันนี่แหละ อ๋อถางหญ้า ถางหญ้า เขาก็ไม่ติดเครื่องเหรอเดี๋ยวนะ เขาไม่ติดเครื่องเห รอ
Ah, não. Que poiqueira é essa que eu comprei?
น่าใช้ไม่ได้เรื่องเลยนะ
Ele falou comigo que o trem cortava demais. Diz que rendia, rendia.
มันใช้ได้ที่ไหนเนี่ย
Corta mais que foi, que foi.
ไม่คมเลย
Onde é que corta mais que foi, gente?
เออยังไงดีไม่คมแบบ นี้
Poiqueira, a gente bate, bate, não corta nada.
จะใช้งานยังไง ดี อืม
Ah, pelo amor de Deus, uma poiqueira dessa, ué.
เออจะ ใช้งานยังไงวะเนี่
Não, a loja daquela vai falir vendendo a carniça dessa aqui.
ย ไม่คม หรือใช้ตอนนี้ตีวะ
Desgrama pesada ainda.
อื
Muito mais pesado que uma, uma sessenta foi o peso do trem.
ม ซื้อมา ได้ไงวะเนี่ยต้องแพงตั้งใหญ่
Aí você bate o trem aqui, mas
ใช้งานไง
não corta nada.
ไม่เห็นจะคมไหนเลย
E aí, ó,
อืมแม่งไม่ไม่ได้เลยใช้
ó, ó,
ไม่ได้เลย
não corta nada, gente.
ให้กูมาทำไมวะเนี่ ย
Não tem desse, não vale nada não, pelo amor de Deus.
ไม่ไม่ใช้แม่งแล้วเออ นี่พี่ไม่รู้จริงหรือพี่แกล้งเนี่ย เออถ้าขนาดนี้พี่เอามีดมาง่ายกว่า เดี๋ยวพี่เอาอะไรที่มันมันถางได้เอาตะกงมังไกอะไรก็ว่าไปเออ ไปเยอะมึงเสียของ เหมือนกับเวลามึงซื้อเครื่องซักผ้ามาแล้วมึงไม่ใช้เครื่องมันซักอ่ะแต่มึงไปซักบนเครื่องอ่ะ เออมึงกัดจอกจอกจอกบนเครื่องมันอันเดียวกัน เออมึงนี่สุดยอดเลยนะครับผมเนี่ย เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการที่จะซ่อมอะไรสักอย่างหนึ่งครับเขาใช้เลื่อยครับแล้วก็หั่นไปที่ล้อครับโดยที่มีคนจับอีกหนึ่งคนครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้เกิดขึ้นอะไรไงและมีอะไรน่าสนใจในไฮไลท์นี้บ้างครับไป
รอแล้วด้วยนะครับพี่
ได้ครับผมเปลี่ยนแค่ยางในนะครับพี่
เปลี่ยนแค่ยางในนะพี่
เอายางนอกออกก่อน
ผมต้องเปลี่ยนยางนอกด้วยนะวะ
เปลี่ยนยางนอกนะ
ผมเปลี่ยนยางนอกด้วยไหมเนี่ย
เอาเอาเปลี่ยนยางในก่อนพี่
อ๋อ
เปลี่ยนยางในก่อนอ๋อ
เดี๋ยวผมรอนะ
เอ้ยครับพี่
ครับ
พี่พี่เคยงานยางไหมเนี่ย
ฮะ
ทำยางยางไหมเนี่ย
โถพี่ผมทำงานมาสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบปี
พี่อายุเท่าไหร่คะ
ฮะ
พี่อายุเท่าไหร่คะ
ใช่ อายุยี่สิบสี่ครับพี่
ยี่สิบสี่ทำมาสามสิบปี ทำไมคะพี่
เปลี่ยนยางใน
เปลี่ยนยางใน
เปลี่ยนยางในอื
กำลังเอายางนอก
ม
นี่เรา
เดี๋ยวเถียงช่าง อ๋อ
ยางในขาดนะครับพี่ต้องเปลี่ยน
นี่ไงพี่ดูดิขาดเล็ก
ร้านผมไม่ได้ทำอันนี้มันเป็นมาอยู่แล้วนะครับพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ยางในนะผมซื้อมาแล้ว
ได้ครับพี่นี่ยางนอก ยังเหลืออีกยาวดอกยังเหลือ ยังไม่ถึงร่องสะพานเลย
ผมเดินกลับไม่ได้พี่พี่รอผมไปเถอะ
ยังไม่ถึงสะพานยางเลย
คือลูกค้าครับจะไปเปลี่ยนยางในแต่มึงผ่ายางนอกอะนะ กูแม่ง no comment นะแม่งเลย <laughs> บอกซ่อมมาสามสิบปีหมายถึงซ่อมแบบนี้มาสามสิบปี ซ่อมยางเส้นละหนึ่งปีครับ กูนั่งฟังตั้งนานในเวนเลยอ่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรโดยสารสักอย่างหนึ่งนะครับแต่มีเขียนไว้ว่าแสดงว่ามีคนเคยทำใช่ไหมถึงติดป้ายห้าม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้เกี่ยวข้องอะไรไงครับปา ฟ้าบยังไงต่ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงห้ามขึ้นห้ามนู่นนี่นั่นห้าม เขาแบบนวดหรือเปล่า อาจจะช่วยชีวิตหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ห้ามเก็บของบนเรือด้วยเหรอฮะ อ๋อโอ้โหมาซะมาซะครบจ้ะ <laughs> เอาซะแบบสำคัญสำคัญเอาหมด เออ mission นาลองนาลี ด็อกกงด็อกกี้ มาถึงหมาห้ามขึ้นเงี้ยนะฮะ mission นาลีคือการที่เราปฐมพยาบาลนะเป็นชื่อการปฐมพยาบาลนะฮะ ทันไหมวะเอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปน่าจะเป็นการแข่งกีฬาอยู่ริมชายหาดนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าคลิปนี้มีอะไรบ้างในการแข่งขันนี้หรือเปล่าครับปา เลี้ยงลูกไปแล้วกันต่อแล้วดึงแล้ว แล้วถอดเสื้อให้ อ๋อ มึงเอาไปเลยมึงอยากได้กูให้ มึงขอดีก็ได้กูไม่ดื้อหรอก นี่คือความคิดนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อก็เลยเป็นคลิปนี้ออกมา สุดยอดไปเลย เอาล่ะคลิปนี้เป็นการทำงานในก่อสร้างนะครับก็คือมีวิศวกรมาดูครับว่าเฮ้ยช่างทำไมทำอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคลิปนี้มีอะไรยังไงเกิดขึ้นครับไป เนี่ย ช่างก็เนี่ยมันก็ทำอันนี้นะ มันก็ไม่เอียงนี่ ไม่มันใช้ไม่ได้ละ ผมทำตามมันตรงนะ เออทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ มันมันไม่เกี่ยวกับเครื่องละไม่เกี่ยวกับมึงแล้วแหละไอ้นะ เอียงเองอ่ะสายตานะ กูมองอย่างนี้ยังเอียงเลย หรือไม่ก็ฐานนะมันขึ้นไปข้างบนไง ก็เคลียร์ฐานให้มันโล่งให้มันเข้าตันเท่ากันมัน balance สิวะ เอาละมาเป็นคลิปเกี่ยวกับการสัญจรบ้างครับอันนี้เป็นคลิปการขี่เรือแน่นอนครับเพราะตั้งกล้องอย่างนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้มีอะไรเกิดขึ้นในคลิปกันบ้างครับไป
ไอ้หนูไงลูก ฮะ
อ๋อเรือ
ทำมันยังไง
ชิวแหละเออริมน้ำแม่น้ำเงี้ย
ไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูก
ว้าบ
ฮะ จริงๆมึงอย่าไปเผลอยืมควายแกขี่นะไอ้ยี่หายตายนะ
ฮะ เดี๋ยว อันนั้นต่อครับพี่
กูไม่ไหวอย่างเงี้ยหลุดเลยอ่ะ
ฮะ มามองไม่เห็นหรือจงใจวะ คือตอมันเห็นแต่ไกลนะ หรือเขานั่งอยู่กับพื้นเรือก็เลยมองไม่เห็นตออย่างงี้ป่ะ เออน่าสนใจนะครับเนี่ยแบบนี้ต้องระวังนะเรือล่มในหนอง อย่าล่มเลยดีกว่ามีตอขนาดนี้ เอาละฮะมาดูคลิปนี้เป็นยูทูบเบอร์สายกินบ้างครับหรือการทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าการทำคลิปนี้หรือว่ามีอะไรยังไงเกิดขึ้นในคลิปกันบ้างครับไป
เธอเดี๋ยวผมรีวิวไข่ลูกเขยให้เธอดู
อ๋อรีวิวไข่ลูกเขยนะครับยังไงฮะ โอ้ย ผมขอตั้งชื่อไว้แล้วกันนะครับว่าไข่ลูกเขยไวเบเนียม แข็งก็แบบช้อนหัก อยากสักไว้ในใจจริงๆเลย เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแน่นอนครับก็คือรีวิวเส้นทางแน่นอนครับนี่เป็นการให้ดูวิวครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้มีอะไรเพิ่มเติมหรือมีอะไรน่าสนใจในคลิปบ้างครับไป
อ้าวมื้อนี้สิมารีวิวเกี่ยวกับบ้านเมืองของข่อยเนาะนี่ก็คือบ้านข่อยเนาะเส้นทางมันเบิ่งเป็นตาย้านแต่ก็บ่เคยเกิดเด้อุบัติเหตุหั้นนะบ่เคยเอ้ยอ้าวตายแล้วกำลังเว้าตาย
เพราะว่าจะมารีวิวเส้นทางครับเพราะว่าเส้นทางบ้านเขาอ่ะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเส้นทางน่ากลัวแต่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับไอ้น่ากลัวจริงคือมันสูงใช่ไหมฟ้าบแต่กำลังแพนกล้องออกไปครับฟ้าบเสยกันซะงั้นฮะ ก็มึงวิ่งมาสวนเลนไม่เกิดอุบัติเหตุก็แปลกละ ดูดิวิ่งมาอย่างเงี้ยดูดิโอ้โห ขอให้ปลอดภัยนะฮะ สุดยอดไปเลยเอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการอะไรสักอย่างนึงครับแต่ผมเห็นแล้วว่าเหมือนมีการยืนอยู่แล้วก็เหมือนน่าจะกระโดดซ้ายหรือขวาหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับว่าคลิปนี้มีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างครับไป อ๋อชี้ซ้ายขวาซ้ายขวากระโดดแบบนี้ชี้ว่ากระโดดซ้ายและขวาไงดีวะใช่ไหมเออชี้ตั้งนานครับแล้วไงต่อไปเว้ยโดดแล้วเว้ยยังไงกูไปแน่นอนฟ้าบเลียงมาแล้วจะป๊บ มึงมันต้องไปขวาก่อนแล้วไปซ้ายปะ หมายถึงขวาเออซ้ายของเขา เอาแต่ยังไม่เริ่มเลยพี่ <laughs> เต็มสิบไม่หักครับติดลบไปเลยเวน เป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีในส่วนแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม และก็อย่าลืมครับฝากแท็กคนที่รักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราเช่นกันนะครับผม กดผิดนะฮะ แต่จิตใจ เอาละครับพวกนี้มีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของสั้นๆเป็นแก๊กสั้นๆมีมสั้นๆทุกอย่างที่สั้นๆครับและเก่าๆใน memory ของเครื่องผมเดี๋ยวเรามาดูมาชมกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจในคอนเทนต์นี้กันบ้างครับก็ขอขอบคุณวันนี้ด้วยนะครับเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ขอให้มีความสุขในวันหยุดสัปดาห์ วันถัดไปวันนี้คือวันสุดท้ายแล้ววันทำงานใช่ปะแต่บางคนก็หยุดวันนี้นะก็ขอให้มีความสุขด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยไปละขอบคุณ โอ้ยไม่ดัง ไม่ดังอีกละ เนี่ย